เขาเอาป้ายออกซะแล้ว นี่เป็นสวนกลางโรงพยาบาลจุฬาเลย นี่ตึกดูตึก ตึกขึ้นหน้าสูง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 ขึ้นไปนู่นเลยนะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศดีๆเนาะ เออ ฝนไม่ตกวันนี้ก็ยังชั่วหน่อย เย็นตรงนี้จะหอมๆดอกโมก ดอกโมกหอมชื่นใจเลย ตรงนี้นะ ตรงนี้มีต้นมะม่วงหาวด้วยนี่ มะม่วงหาวกำลังออกลูกแล้ว เพราะว่าดอกเขาเขาบาน แน่ วันนั้นไปเจอที่ไหนนะที่บางลี่อะเต็มเลยเขาเขาไม่ได้ตัด อันนี้เขาตัดกิ่ง อืม ไม่ให้มันหนามมันเยอะเนาะไอ้โคนต้นนี่สูงขนาดนี้ก็คงจะอายุเยอะแหละ เนี่ยดูแลยากนะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นไอ้นั่นน่ะ มันเป็นไม่ใช่ว่าดูแลยากหรอก มันตัดยากอะ เราตัดไม่เป็นน่ะ หนามทั้งนั้นเลย แต่ที่นี่เขาเก่งนะ โอ้ยหนามแข็งๆแบบนี้สวยด้วยนะ เออ สมัยย่าทำยูทูบใหม่ๆมันคือข้อเปรียบเทียบเลยนะว่า มันยากลำบากนะกว่าจะได้ผล กว่าจะได้ดอก กว่าจะได้ภาพ ต้องอดทนสู้ๆค่ะเพื่อนๆ มาชมสวนนะวันนี้มาชมสวน อืม นู่นมองไกลๆไปนู่นนี่เจ้ากระต่ายนี่เจ้ากระต่ายมีคนสวนด้วย <laughs> ไปถ่ายคนสวนเขาเดี๋ยวเขาเขิน เขาเขินเขาไม่เขินเราเขินแทน <laughs> ดูที่นั่งต่อที่นั่งสวยๆ ตามแคปชั่นที่ขึ้นไว้เนาะเดี๋ยวจะคนมาเข้ามาชมบอกว่าไม่มีแคปชั่นนี้นะย่านะ <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนเลยจ้า แวะมาหาย่าเนี่ย มาดูสวนสวยๆ อยู่กลางโรงพยาบาลจ้า ไม่ได้ป่วยนะ แต่มาเดินเที่ยว มาเก็บคอนเทนต์ <laughs> มาเก็บภาพ ไปดูใกล้ๆไหมคะ ดอกขี้ไก่สวยๆ นะ ชื่นชม ชื่นชมให้กำลังใจ เฟื่องฟ้าเอ่ยเนี่ยคิดถึงเพลงเนี่ย For เฟื่องฟ้า เด้อเด้อเด้อขอบคุณนะจ๊ะ ชมพูชมพู ตัดกับสีเหลืองอร่ามตรงนู้นงามๆนะจ๊ะนะจ๊ะ เราเดินไปดูใกล้ๆ นี่เขามีสีขาวๆด้วย นี่ สีขาวแบบว่า นี่นะนี่นะฝั่งนี้สีขาวเยอะ นี่ขาวแบบครีมครีม สวยนะ สวยนะ นี่ไง งามไหม เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆ น้องเขากำลังรดน้ำอยู่นู่น เสียงเสียงรดน้ำ ฝั่งนี้สวยมากเลยอ่ะ เออนั่นเป็นตอกเป็นดงของเอ่อฟ้าประทานพรเนาะ สวยๆนะ น้องชาวสวนก็กำลังเก็บใบไม้ กวาดกวาดกวาด ขอบคุณหนึ่งไลค์ขอบคุณหนึ่งล้านคนดู ชื่นใจชื่นใจไหม ชื่นใจชื่นใจนะ เดี๋ยวถ่ายตัวเองบ้าง ถ่ายให้เห็นตัวเองบ้าง แน่ นะ เหมือนที่น้องพิมพ์เคยพูดอะว่าเราถ่ายให้เห็นตัวเองบ้าง นะ เดี๋ยวคนอื่นเขาเอา <laughs> ไปลงที่อื่น ไม่ดีไม่ร้าย เออ เอาดีๆแล้วกันเนาะ มีเก้าอี้นั่งสวยๆนะถ่ายแบบนี้สวยดี น่ารักน่ารัก เอ๊ะเก้าอี้สวยๆ กับดอก ดอกอะไรนะ ขี้ไก่ ขี้ไก่สวยๆ น่ารักน่ารัก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นะ แต่ละวันแต่ละเดย์ก็ว่ากันไป นี่หามุมสวยๆให้ดู เลิฟๆทุกคนเด้อ นี่ต้นอันนี้ไม่รู้ต้นอะไร คล้ายๆต้นปาล์ม สวยเนาะ นี่อยู่บนหัวนี่ ตอนที่ไป เอ่อ เอ่อ ที่ไหนนะ วันนั้นไปที่ ที่กระบี่อ่ะ เขาจะมีต้นหนึ่งสวยมากเลย อันนี้ต้นเข็มเหรอเนี่ย สาบานได้ สูงขนาดนี้เลย สูงเท่าตัวคนเลย คือต้นเข็มสีชมพูเนี่ย อืม ชอบมากเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยเข็มชมพู สีเขาสวยหวาน นี่ต้นใหญ่ด้วย สูง ต้นเข็มหน้า เข็มไหม เข็มสีชมพูนะ ดอกเข็ม วันไหว้ครูเราก็คิดถึงดอกเข็ม อันนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ อู้ ผึ้งน้อย เจ้าผึ้งน้อยบินว่อนเลย ดอก เอ่อ ดาวกระจาย อืม แสดงว่าเกสรเขามีความหวานนี่ ความหวานของเขาน่ะ นะ ทำให้ผึ้งบินว่อนเลย ขอบคุณทุกกำลังใจ เห็นต้นสนอีกสองต้น ฝั่งกันนี้ งามๆค่ะ ชมสวน ชมสวน วันนี้ชมสวน ชมสวนสักครึ่งไลฟ์แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูขนมกัน อาหารการกิน นู้นดอกอะไรนะ ลั่นทม ลั่นทมเป็นภาษาโบราณแหละ มันก็คือดอกไอ้ต้นนั้นน่ะ <coughs> ต้นอะไรนะเขาเรียก เอ่อ บานชื่น ชื่นบานอะไรนะ ชวนชม อ่า ชื่นบานมาจากไหน นี่เราทางนี้ดีกว่า ทางนี้ไปปอเทือง ไปดูปอเทืองกันนะ ทุกคน ทุกคน ปอเทืองกำลังออกดอกด้วยนะ สมัยย่ามาใหม่ๆที่เนี่ย มาดู โอ้ยตื่นเต้นดีใจ มีต้นปอเทือง แล้วก็เป็นพืชตระกูลถั่วนะ เขาบอกว่านะ ย่าไปทำเวลา เวลาไถกลบลงไปนะ เขาเรียกว่าเหมือน เหมือนในหลวงรเก้าเนี่ย เขาบอกว่าเห็นต้นนี้จะคิดถึงในหลวงรเก้า เพราะว่าสอนให้เกษตรกรปลูกเพื่อไถกลบ ไถกลบจะได้เป็นปุ๋ยให้กับพืชเนาะ